การป้องกันโควิด สิบเก้า ของพวกเราตามมาตรการของตำบลท่ากระเสริมของพวกเรานะคะว่าเราได้ทำอะไรบ้างตั้งแต่ระลอกหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะคะว่าเราทำยังไงบ้าง ซึ่งการทำงานของพวกเรานะคะเราจะทำงานภายใต้บทบาท ทีมนักรบชุมชนนะคะซึ่งประกอบไปด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและอสมเป็นนักรบคนหนึ่งคนที่สองก็คือผู้นำฝ่ายปกครองผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน นักรบชุมชนคนที่สามก็คืออบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็คนที่สี่ ถ้า คนที่มากักตัวมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเราก็ช่วยพระภิกษุสงฆ์ผู้นำทางศาสนาช่วยเรา ซึ่งดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละบทบาทนี้ทำอะไรบ้างนะคะในส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ากระเสริมนะคะกับอสมเราเนี่ยมีหน้าที่ทำในเรื่องเรื่องสุขภาพนะคะถ้ามีคนเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงมาจากต่างประเทศหรือว่ามาจากแคมป์คนงานบทบาทหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเราก็คือเราจะให้ความรู้กับอสมของพวกเรานะคะในการออกเคาะประตูบ้านนะคะในการออกเคาะประตูบ้านอสมของพวกเราหนึ่งคนรับผิดชอบสิบหลังคาเรือนก็จะไปเอ็กซเรย์คุ้มตัวเองว่าในคุ้มตัวเองน่ะมีใครเดินทางมาจากต่างประเทศมาจากแคมป์คนงานไหมถ้ามาก็ให้บอกไปรายงานตัวที่ผู้นำผู้นำก็จะเขียนรายงานนะคะเขียนรายงานแล้วก็เขาก็จะส่งรายงานมาช่องทางศูนย์ปฏิบัติการโควิดของตำบลท่ากระเสริมของพวกเรานะคะที่อบตแล้วส่วนประธานอสมแต่ละหมู่นั้นก็จะเอารายงานฉบับหนึ่งส่งมาที่ทางช่องไลน์ทีมหมอครอบครัวของพวกเราส่งมาที่รพสตเราอีกช่องทางหนึ่งเราจะรายงานสองช่องทางและจะเป็นข้อมูลตัวเดียวกันยืนยันกันว่าว่าวันนี้มีสองคนก็สองคนทั้งสองข้อมูลที่เรายืนยันกันนะคะแล้วก็อสมของเราก็จะมีหน้าที่ไปแนะนำด้านสุขภาพให้กับคนกักตัวสิบสี่วันถ้ามีการกักตัวนะคะจะไปแนะนำสิบสี่วัน การกักตัวของเราเนี่ยจะเป็นสองช่องทางถ้าเข้าระบบนะคะถ้าเข้าระบบในการกักตัวทางอบตของพวกเราได้จัดระบบก็คือ จะมีทุกหมู่บ้านจะมีศูนย์กักตัวประจำหมู่บ้านอยู่แล้วนะคะแต่ละหมู่จะมีส่วนกลางถ้าใครเข้าระบบเนี่ยเราจะมีการช่วยเหลือจากองค์องค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือจะมีอาหารช่วยสามมื้อแล้วก็จะมีค่าตอบแทนสำหรับผู้ไปไปเยี่ยมไปให้กำลังใจแล้วก็จะมีค่าอาหารให้ผู้ไปเยี่ยมแล้วก็ถ้าเขาอยู่ครบประมาณ ห้าถึงสิบ วันทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยจะ refer เขาไปตรวจคัดกรองไปตรวจ swab อีกครั้งหนึ่งยืนยันว่าเขาติดเชื้อไหมนะคะถ้าไม่ติดเชื้อก็ให้เข้าดูแลตัวเองต่อไปสิบสี่วัน ถ้าเขาครบสิบสี่วันแล้วก็ดูแลตัวเองดีไม่ติดเชื้อ เราก็จะออกใบรับรองให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราก็จะออกใบรับรองให้นะคะซึ่งใบรับรองที่เราออกให้เนี่ยก็จะมีลายเซ็นหนึ่งลายเซ็นผอรพสตแล้วก็ลายเซ็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านนั้นลายเซ็นอบตประจำหมู่บ้านนั้นนะคะเซ็นให้เพื่อยืนยันว่าเขาเนี่ยกักตัวครบสิบสี่วันแล้วก็ให้ให้อยู่อยู่แล้วก็ดูแลตัวเองดีอันนี้เป็นการชื่นชมเขาแล้วเราก็จะส่งต่อเขาเข้าสู่ชุมชนแบบอบอุ่นคือเราจะไปส่งตัวเขาเลยว่าคนไข้คนนี้หรือว่าคนนี้กักตัวครบสิบสี่วันแล้วขอให้เขามาอยู่ในชุมชนแบบปกติทุกคนอย่ารังเกียจเขาเราก็จะปรบมือให้กำลังใจเขาชุมชนก็จะมาต้อนรับเขาอันนี้คือสิ่งที่เราทำ